สวัสดีค่ะ พบกับยายโยมอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายจะพาเพื่อนๆชมบอนสีในตู้ของบ้านยายกันค่ะ ที่ยายเลี้ยงไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเล็กๆเบบีตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วก็เริ่มมีสีสันและลวดลายที่สวยงาม แล้วก็จะมาพูดถึงอาการป่วยของยายหลังจากที่ตรวจหาสาเหตุเจอแล้ว แล้วก็พบว่าเป็นมะเร็งชนิดไหนแล้วมะเร็งยังไม่ได้เริ่มต้นรักษาขาก็มาหักมารับชมและรับฟังกันเลยค่ะ ยายจะพาเพื่อนๆชมบอนสีอัปเดตบอนสี รุ่นใหม่ของยายที่เขาเริ่มโตและสวยสันลวดลายสวยงามให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนที่จะรับฟังเรื่องราว การ รักษาโรคมะเร็งของยายกันนะคะต้นนี้เป็น บอนไซส์เล็กค่ะ อันนี้เป็นพระยาเสวตเป็นบอนเก่าโบราณหายากบอนพื้นบ้านนะคะ อันเนี้ย เขาจะโตได้แค่นี้ค่ะ เขาจะไม่โตไปกว่านี้อีกละ ตอนที่ยายเลี้ยงเขานั่นน่ะมีอยู่ได้มาแค่ต้นเดียวแล้วก็เลี้ยงอยู่ข้างนอกตู้เริ่มทิ้งใบไปอาการเริ่มจะไม่รอด ยายก็นำเขามาเลี้ยงในตู้ ตอนนี้เขาแตกกออย่างนี้เลยค่ะลวดลายเขาก็สวยนะคะ อันนี้คือบอนชายชนที่ยายทำคลิปไปแล้ว แต่ว่า ตอนนี้เขาโต มีแตกกอเยอะแล้วค่ะ แต่ลูกน้อยออกมาสามสี่ต้นละ ลูกน้อยที่เขางอกออกมาเขา หลุดป้ายก็มีค่ะ เพื่อนๆดูต้นใบนี้นะคะ เนี่ยหลุดป้ายเลย <laughs> มีขาวอยู่ตรงกลางนิดเดียว แล้วก็ใบนี้ป้ายดีมากเกือบหมดใบ ต้นนี้ที่ยายได้มาในนามรุ่นป้ายนะคะ เมื่อแรกเนี่ยแม่เขาจะป้ายแค่นิดเดียว แต่พอยายเปลี่ยนกระถางให้เขาเปลี่ยนดินให้เขาเขาแตกกอและใบใหม่ที่งอกออกมาก็คือป้ายเยอะค่ะ ป้ายเยอะมากอย่างนี้เลยค่ะ นี่เป็นบอน rare item บอนสมัยใหม่ค่ะเนี่ย เขามีชื่อว่าสองฝั่งโขงค่ะสองฝั่งโขงหน้าเขียว สองฝั่งโขงนี่เขาจะมีหลายหน้าเนาะอีกหน้านึงที่เขาฮิตฮิตไฮไฮกันนั่นหน้าเขาจะเป็นออกสีแดงแดงชมพูค่ะ แต่ของยายที่ได้มานี้เป็นสองฝั่งโขงหน้าเขียวเป็นบอนใบ ทรงถ้วยๆหน่อยๆนะคะ เนี่ย สวยค่ะแข็งแรง เลี้ยงโตเร็วเหมือนกันนะคะ เนี่ยนี่มาดูอีกตัวหนึ่งค่ะตัวอ่าเป็นบอนตับเดือนค่ะ อันเนี้ยเดือนเมษา เป็นบอนใบกลมค่ะ พื้นสีเขียว สะดือแดงเหมือนกันค่ะ เขาจะคล้ายๆกับพริกกับเกลือค่ะ อันเนี้ยแต่เขาเป็นไม้ใบกลมนะคะ ต้นนี้ค่ะต้นนี้ยายได้มาในนาม ธาตุบางแก้วแผลงเขียวค่ะ ลักษณะของใบเขาก็ อันนี้คือเขายังไม่โตเต็มที่เนาะ ใบก็ค่อนข้างจะกลมนิดหน่อยค่ะแต่โตมานี่จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวยายจะได้อัปเดตให้เพื่อนๆได้ รับชมกันในโอกาสต่อๆไปนะคะมาในนามของ ธาตุบางแก้วแผลงเขียวค่ะ มาในนามของมนสวรรค์ นี่คือ บอนอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเหมือนกันค่ะ สวยนะคะเนี่ยพื้นเขาจะออกเขียว เขียวอมแดงอมชมพูอะค่ะ นี่คือเขายังเล็กอยู่นะคะเขายังไม่โต แต่โตขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวยายจะได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันอีกทีนึง อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ไม้ rare item ค่ะต้นเนี้ยอืม rare item ได้มาในนามของ ศิลาหุ้มทองค่ะต้นนี้ ศิลาหุ้มทองหน้าชมพูเลยนะคะเนี่ยสวยค่ะสวยมากแล้วก็มีความด่างตรงนี้นิดนึงค่ะเนี่ยด่าง เหลือง อันนี้เขายังต้นเล็กอยู่เนาะเขายังไม่โตเต็มที่ศิลาหุ้มทองค่ะต้นนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา รับฟังอาการป่วยของยายว่าจะดำเนินไปยังไงบ้างอืมไม่ธรรมดาเลยนะคะมะเร็งยังไม่ทันได้รักษาขาก็มาหัก เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเข้ามา สาหัสพอสมควรค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารับฟังรายละเอียดกันนะคะ จากครั้งที่แล้วที่ยายได้เล่าไปถึงตอนที่อาจารย์หมอแผนกทรวงอกแจ้งยายว่ายายเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง หลังจากนั้นถึงกำหนดนัดของอาจารย์หมอโรคแผนกรังสีรักษาค่ะเพื่อนๆเขาออกใบนัดให้ยายพอครบกำหนดยายก็ต้องไปพบ ท่านตามนัดแล้วท่านก็แจ้งผลกับยายอีกเหมือนกันว่า ในความโชคดีก็ยังมีความโชคร้ายแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ยายก็ถามอาจารย์หมอว่าคือยังไงเหรอคะอาจารย์หมอท่านก็บอกว่าโชคดีที่เราหาชนิดของโรคมะเร็งเจอแต่โชคร้ายที่ เอ่อเขาคือโรคมะเร็ง แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีก็คือโรคมะเร็งที่ยายเป็นน่ะเป็นชนิดของมะเร็งที่ร้ายแรงน้อยที่สุดในบรรดาของโรคมะเร็งทั้งหลาย แล้วก็ตอบสนองได้ดีกับการรักษาด้วยวิธีใช้คีโมบำบัดไม่ต้องผ่าตัดให้เจ็บตัวเหมือนมะเร็งชนิดอื่นๆค่ะ <laughs> อย่างมะเร็งชนิดอื่นอย่างเช่นมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งลำไส้อย่างอื่นอาจจะมีการ ผ่าตัดเพื่อตัดเอา ชิ้นเนื้อก้อนเนื้อออกไปจากร่างกายนั่นก็คืออาอาจจะมีการเจ็บตัวเกิดขึ้นแต่ของยายนี่ไม่ต้องถึงขั้นนั้นแค่ใช้ยาคีโมบำบัดเท่านั้นเอง อันนี้เป็น คำปลอบใจเล็กๆของอาจารย์หมอแผนกรังสีรักษาค่ะ ถึงเวลานัดของอาจารย์หมอโรคข้อและกระดูกแล้วค่ะยายก็ไปพบตามนัดที่กำหนดไว้พอ อาจารย์หมอก็แจ้งยายว่า ผลออกมาแล้วคือ โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในช่องท้อง ซึ่งก็พูดเหมือนกับอาจารย์หมอแผนกรังสีรักษาเหมือนกันว่ามะเร็งชนิดนี้ตอบสนองได้ดีต่อการ รักษาโดยการใช้คีโมบำบัดค่ะ แล้วอาจารย์หมอก็บอกว่า ต่อไปนี้แผนกโรคข้อและกระดูกจะไม่มีใบนัดอีกแล้วเพราะว่าสาเหตุไม่ได้อยู่ที่ข้อและกระดูกแต่สาเหตุคือโรคมะเร็งต้องไปทำการรักษาที่แผนกอายุรกรรมค่ะอาจารย์หมอก็ส่งยายกลับไปที่แผนกอายุรกรรมไปพบคุณหมอที่ทำการเจาะไขกระดูกของยายรอบแรกที่ไม่เจอเชื้อท่านคืออาจารย์หมอผู้เชี่ยวชาญด้านโลหิตวิทยาค่ะท่านก็ส่งยายไปที่แผนกอายุรกรรมค่ะเพื่อทำการเริ่มต้นรักษาโรคมะเร็งของยายกันเนาะพอยายไปพบอาจารย์หมออายุรกรรมค่ะอาจารย์หมอก็นัดยายอีกสามอาทิตย์ซึ่งในระหว่างสามอาทิตย์อาจารย์หมอก็ให้ยายายมาทานในช่วงระหว่างที่รออาจารย์หมอก็ให้ยาชนิดเม็ดมากินซึ่งเป็นยาประเภทสเตียรอยด์ที่เป็นการรักษา ในขั้นหนึ่งอีกเหมือนกันค่ะหลังจากนั้นยายกลับมาอยู่บ้านได้หนึ่งอาทิตย์ต้องขออธิบายย้อนไปนิดนึงนะคะหลังจากที่อาจารย์หมอเขาเจาะก้อนที่หน้าอกของยายแล้ว ยายมีอาการเจ็บขาอีกข้างหนึ่งค่ะซึ่งการเจ็บขาของยาย ทีแรกเนี่ยจะเจ็บข้างซ้ายคู่กับหน้าอกซีกข้างขวาแต่พอเจาะก้อนที่หน้าอกแล้วอาการเจ็บขากระจายมาที่ขาข้างขวาค่ะเพื่อนๆขาภาพด้านขวาอีกข้างหนึ่งเหมือนกับว่าการเจาะก้อนเนื้อเนี่ยไปรบกวนทำให้เชื้อมะเร็งมันกระจายมาค่ะเอ่อแล้วยายก็จะเดินไม่ปกติแล้วค่ะ เพราะมันเจ็บทั้งสองข้างเนาะยายกลับมาอยู่บ้านยายก็ต้องใช้ไม้เท้าค่ะไม้เท้าที่เป็นแบบพยุงข้างเดียวใช้มือจับข้างล่างขาของไม้เท้าก็จะเป็นสามซีก ก็จะมีอยู่ช่วงนึงที่ยายเดินแล้วไม้เท้าของยายเนี่ย ค้ำลงสามซีกนั่นน่ะลงไม่พร้อมกันเอียงๆอยู่แล้วยายก็เซค่ะเซแล้วก็ แค่เสียหลักนะคะไม่ได้ถึงกับล้มแล้วก็มีเสาอยู่ข้างๆยายก็เอี้ยวไปคว้าเสาไว้ทันไม่ถึงไม่ทันล้มทีนี้มันก็เจ็บแป๊บเลยค่ะเพื่อนๆเจ็บแป๊บที่ขาข้างขวาเนี่ยค่ะ ยายก็ร้องโอ้ยลูกชายก็วิ่งมา คือกระดุกกระดิกไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆเจ็บมากเจ็บแบบ ขยับตัวไม่ได้เลยนะคะลูกชายก็นำเก้าอี้มารองที่ก้นยายแล้วก็ยกยายทั้งเก้าอี้ทั้งคนอย่างนั้นเลยค่ะแล้วก็เอายายไปนอน ลงกับพื้นแล้วก็นำผ้าใส่น้ำแข็งมาประคบที่ขาให้ยายค่ะคิดว่าแค่เส้นพลิกเท่านั้นไม่คิดว่าขาจะหักค่ะเพื่อนๆเวลาที่เกิดเหตุนั่นเป็นเวลาเที่ยงวันค่ะ ยายก็ประคบขาไปเรื่อยๆแล้วก็ คิดว่ามันจะหายแต่มันไม่หายค่ะเพื่อนมันบวมขึ้นค่ะขายายบวมขึ้นแล้วก็อาการเจ็บก็หนักขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งบ่ายสามโมงเย็นยายก็ตัดสินใจโอ้ไม่ได้การละก็เลยโทร เรียก รถโรงพยาบาลมารับไปโรงพยาบาลไปถึงโรงพยาบาล คุณหมอก็ นำยายเข้าห้องเอ็กซเรย์ค่ะเอ็กซเรย์ดูกระดูกผลปรากฏว่ากระดูกขาข้างขวาหักค่ะ ซึ่งจะต้องทำการผ่าตัดโดยด่วนแต่ณเวลานั้น คุณหมอโรคข้อและกระดูกติดผ่าตัดอีกเคสหนึ่งอยู่ค่ะสามทุ่มคุณหมอก็มาดูอาการแล้วยายก็ได้แจ้งคุณหมอไปว่า ยายไปตรวจที่โรงพยาบาลมอนอมีอาการเจ็บขาแล้วตรวจพบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองกำลังรอที่จะทำการคีโมอยู่แล้วก็เลยขอคุณหมอว่าให้ส่งตัวยายเนี่ยไปทำการผ่าตัดที่โรงพยาบาลที่พิษณุโลกได้ไหม คุณหมอก็บอกว่าได้ได้คุณหมอก็โอเคทำหนังสือส่งตัวให้ยายค่ะแต่วันที่ยายเกิดเหตุนั้นมันเป็นวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆยังส่งตัวณวันนั้นไม่ได้ต้องรอส่งวัน ทำการก็คือวันจันทร์ค่ะ พอถึงเช้าวันจันทร์หมอก็ให้คุณพยาบาลติดต่อไปที่โรงพยาบาลที่ยายจะไปรักษาที่โน่นเขาก็ตกลงรับตัวพอไปถึงโรงพยาบาลที่พิษณุโลกยายก็เข้าห้องปลอดเชื้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่าการผ่าตัดนี่ยายจะต้องปลอดเชื้อทุกอย่างเพราะมันการผ่าตัดมันอันตรายเนาะถ้าติดเชื้อขึ้นมานี่ก็จะไม่ปลอดภัยแต่ในระหว่างที่อยู่ในห้องปลอดเชื้อ ลูกชายที่ไปเฝ้ายายอะค่ะเพื่อนๆเออเป็นไข้หวัดค่ะแล้วไข้หวัดก็ติดมาถึงยายค่ะเพื่อนๆเออ เป็นไข้ก็ไม่ปลอดเชื้อแล้วต้องรักษาให้หายขาดก่อนถึงจะทำการผ่าตัดได้ก็ ต้องรักษาอาการไข้หวัดของยายอยู่อีกหนึ่งอาทิตย์ถึงได้เข้าห้องผ่าตัดค่ะ โอ้ เป็นอะไรที่แบบคือแย่ที่สุดในชีวิตของยายละค่ะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเป็นโรคมะเร็งยังไม่ทันจะได้รักษาขาก็มาหักซ้ำเข้าไปอีก เออ <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิตของยายละค่ะในเวลานั้น อาการป่วยของยายเนาะก็ประดังเข้ามาพร้อมกันทั้งสองอย่างเลย เออ <laughs> ไม่มาทีละอย่างไม่เข้าคิวกันมาเลย มาพร้อมกันทีเดียวสองอย่างเลย หลังจากหายจากอาการไข้หวัดแล้วยายก็ทำการผ่าตัดแล้วก็รักษาขาตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งเดือนเต็มๆเลยอะค่ะ ซึ่งอาจารย์หมอที่ทำการผ่าตัดขาให้ยายนี่ไม่ใช่อาจารย์หมอฝรั่งนะคะ เป็นอาจารย์หมออีกท่านหนึ่งในวันที่เขาส่งตัวยายไปเนี่ยมันเป็นวันจันทร์ค่ะ ซึ่งอาจารย์หมอฝรั่งไม่มีเวร ตรวจรักษาวันจันทร์ยายก็เลยไม่ได้เจออาจารย์หมอฝรั่งแต่เป็นอาจารย์หมออีกท่านหนึ่งแต่ในช่วงระหว่างที่กำลังทำการรักษาก่อนที่จะผ่าตัดขายายอาจารย์หมอฝรั่งท่านก็ได้กรุณาไปเยี่ยมยายที่ห้องปลอดเชื้อ เหมือนกันนะคะ ท่านเข้าไปเยี่ยมแล้วก็ไปให้กำลังใจยายบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะ ขาหักเนี่ยเดี๋ยวผ่าตัดแล้วก็เดินได้เหมือนเป็นปกติเหมือนเดิม ส่วนมะเร็งนั่นน่ะอาจารย์หมอก็จะเป็นปรึกษากับอาจารย์หมอแผนกอายุรกรรมให้ว่าจะใช้ยาสูตรไหนในการคีโมมะเร็งของยายอะค่ะ ซึ่งเป็นความเมตตาเป็นอย่างมากเลย แล้วก็หลังจากผ่าตัดแล้วอาจารย์หมอฝรั่งก็ได้ให้ความเมตตาไปเยี่ยมอีกรอบหนึ่งดูอาการของยายหลังจากผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้ยายคิดว่าเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจคนไข้ได้ดีมากเลย ซึ่งคนไข้ที่จะไปทำการรักษาถ้าได้รับกำลังใจตรงนี้จากคุณหมอไม่ว่าท่านไหนก็ช่าง มันจะเป็นกำลังใจอย่างดีเยี่ยมในการที่เราจะมีกำลังใจในการต่อสู้กับการรักษาและอดทนทำให้ คนไข้ไม่กลัวการรักษาหาสำหรับยาย มีกำลังใจที่จะต่อสู้ เพราะว่าได้รับกำลังใจตรงนี้จากอาจารย์หมอแล้วจะยอมแพ้ไม่ได้อะค่ะ สรุปแล้วยายก็ต้องผ่าตัดเปลี่ยนกระดูกค่ะ เนื่องจากกระดูกที่แตกไปนั้นไม่สามารถที่จะดามได้ ต้องใช้เหล็กมาใส่เป็นกระดูกเทียมแทนค่ะ นี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามขั้นตอนในการรักษาให้คีโมโรคมะเร็งของยายกันในคลิปต่อๆไป
หลังจากที่รับชม และรับฟังเรื่องราวกันแล้วก็เรามาติดตามรายละเอียดในคลิปต่อๆกันไปว่า ขั้นตอนในการรักษาจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ